นี่ครับ ใหญ่ๆ นะครับ ใหญ่ๆ ตัวแรกแหกหมานครับ นะ
เอ๊ะ โอ้ ก่อน งาบิ งาบิ
โอ้ นี่ครับ
ใส่ได้บ่แก
มีไซส์ มีไซส์ โอ้ กัดมือ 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 <laughs> ย่านฮอดเอียน <laughs> โอเค
ใหญ่นะ
ไหนไหนดูหัวดูหัว
ตัวสวย
ตัวสวยครับ โอ้ ไซส์กำลังพอดีพอดี
พอดีครับ
สวัสดีนะครับผม แทงปลาไหลครับ แทงปลาไหล มากับเซียนแพน หัวหน้า บักหำ
ว่าอะไร
เฮ็ดหยังนะ ฮะ เฮ็ดหยัง
หาหูเอียน
แทงปลาไหลนะครับ เซียนแพนใส่เบ็ด หาลุ้นนะครับ มาค่ำๆ นะครับ ค่ำนะครับ 4 โมงแลง หาแนวกินแลงนะ มันสิหมานหรือบ่หมานไปลุ้นนะครับ รู้สึกว่าจะโดนแล้วนะครับ โอ้ ตัวแรกครับ ตัวแรก รูก็ใหญ่ๆ หน่อยนะครับ <coughs> นี่นะครับ รูเก่ามัน นี่นะครับ ก็ 3-4 ขีดนะครับ นี่นะครับ วิธีเช็คนะครับ แทงปลาไหลโดน ดีดกลับนะครับ โอเค ตั้งกล้องสักครู่นะครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว นี่ครับ ใหญ่ๆ นะครับ ใหญ่ๆ ตัวแรกแหกหมานครับ ก็ใส่เบ็ดนะ
หาฮูตัว
ฮะ หาฮูเห็นมาแล้ว
หาฮูแล้วก็แย่ฮูตัว
ฮูมันแปลกๆ จังหน่อยเด้อ นั่น นั่น ตาย นี่นะครับ <coughs> ก็หาตามหนองสระนะครับ ตามบ่อที่เขาดูดเก็บปลาเลยนะครับ เบ็ดทำงานนะครับ เบ็ดทำงาน ดึงแล้วเพิ่นว่า
ไปแล้วครับ
ดึงแล้ว ดึงแล้วเพิ่นว่า ดึงหมดแล้ว คือสายงานเถอะ
งานมันนี่
หึ
ไหลไปลุดๆ
มารอลุ้นนะครับ มันสิทำงานบ่เบ็ดเพิ่นน่ะ สามไฟแล้วนะหนู สามไฟแล้วนะ เบ็ดคุณไม่ทำงานนะ
ไหลเลย ไหลเหรอ
เออ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ครับ เชือกเบ็ด
ปล่อยไว้สักพักนะครับ
เบ็ดทำงานแล้วนะครับ ปล่อยให้มันกลืนก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ก็ทั้งใส่เบ็ดทั้งแทงนะครับ บ่อนี้มันเป็นหินนะครับ
หินไม่ได้
หินลูกรังนะครับ มันแทงไม่ได้ แต่ก็มารอบนึงนะครับ ได้ไปสองตัว ยังเหลืออยู่หลายรูนะครับ
ยัง
กลืนแล้วนะ
ลองดูบ่
เออ รอลุ้นนะครับ มันจะได้ดึงไม่ได้ดึง วัดหน่อยสิหนู
อยู่
อยู่ไหม อยู่ไหม
อยู่ครับ อยู่
อยู่ อยู่ โอเค หาลุ้น หาลุ้น โอ้ มุมกล้องไม่ได้นะครับ มันย้อนแสง รอลุ้นนะครับ มันจะตัวเล็กตัวใหญ่ จกเลยหำ จกเลย อย่าไปดึงมัน รอลุ้นนะครับ เบ็ดทำงานนะครับ เหยื่อไส้หมูนะครับ
มาแล้ว
เหยื่อไส้อ่อนนะครับ มาแล้ว อู้ อู้
ไม่ค่อยใหญ่นะครับ
ไหนไหนดูหัวดูหัว
ตัวสวย
ตัวสวยครับ โอ้ ใส่กำลังพอดีพอดี
พอดีครับ
โอ้
ไป เอาขึ้นไปครับ เออ 1 ต่อ 1 เลยเด้อวันนี้เด้อ
นั่น โดนอีกตัวแล้วนะครับ เซียนแพนจกอยู่ เห็นไหม โอเค เซียนแพนจก ซ้อนบ่ ขนาดลงน้ำสิเลยมา เบิ่งนะ แทงกลางปีนะ นี่ นี่
มันหันหงไปซื้อหู
หน้าตา <laughs> สิเลย บิดอยู่บ่ ไม่ถืก
โอ้ มันหอย
ไปลักลีสิเลย คือไม่ได้เลิกกันแล้ว นี่นะครับ ของแท้ ไข่หอยปลังนะครับ
น้อย
น้อย น้อย ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ ทอดแล้วมั้ง นะ
เอ๊ะ โอ้โห
ตัวเล็กๆ นะครับ ตัวเล็กๆ เอ้า เล็ก เล็กใหญ่เก็บหมดครับ โดนอีกแล้วนะครับ เซียนแพน
โดน
โดน เด็ด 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 เอาตัวช่วยก่อนนะครับ น้ำลึก น้ำลึก เซียนแพน เซียนแพน เป็นมวยอยู่เด้เนาะ
สิเลย
รูใหญ่อยู่ มาเฝ้าเขาสิดอก
มาไหมตัวสวย
นั่นดิ ตะแลนอยู่ในนา มาเฝ้าเขาซื่อๆ ดอกมันนี่ หาแนวกินแลง ของสนิทที่แห้วดี
อย่าง
มันมีแนน
ใส่ได้
ค่ำนะครับ ค่ำแล้ว 5 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวไปอีกบ่อนึงก็กลับนะครับ แทงเข้ากลางกระดูกด้วย แม่นบอกปลาตัวเดียวนี่ครับ
เอาน้ำเหลืองเอาน้ำตัวซอย
เอาตัวซอย คันตัวซอยเข้ากลางกระดูก เข้ากลางกระดูกนะ ว่าแต่แทงมันสอด
สอด บิด บิดนะ บิด
โอ้ นี่ครับ
ใส่ได้บ่แก
มีไซส์ มีไซส์ โอ้ กัดมือ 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 <laughs> ย่านฮอดเอียน <laughs> โอเคนะครับ ผลงานเซียนแพนนะครับ ใส่เบ็ด โอ้ พอได้แล้วแรกนำเบ็ดเพิ่นตัวหมดนี่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ พอได้อยู่ เหยื่อไส้หมู ไม่กินบ่ เหยื่อไส้หมู เหยื่อไส้หมู เอาอีกตัวแล้วครับ เอาอีกตัวแล้วครับ เบ็ดผลงานเซียนแพน โอ้ เอาจนค่ำมืดเลย บ่อนี้ได้สองแล้วนะครับ สามตัวนี้ เป็นไง
มาแล้ว
โอ้ พอได้ พอได้ครับ โยน ปิ้ว เดี๋ยว นั่นนะครับ สรุปผลงานครับ สรุปผลงาน แพ้ยับบ่หมอ แพ้ยับบ่หมอ
ผู้ใดแพ้ ว่าไปที ผู้ใดแพ้ แต้มเท่าไหร่
7 7 7 สกอร์ 7 2 ต่อ 5
ผู้ใดได้สอง
แพ้ยับเยิน โอ้ เด็ด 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 ถึงบ้านก็ค่ำนะครับ โอ้ ได้ นี่
ก็ว่าเยอะข้าวกินอ่ะ
เบ็ดนะครับ ทั้งเบ็ดทั้งแทง ผลงาน โอ้ แพ้ยับเนาะหมอเนาะ
5 ต่อ 2 เลย โอ้ย พรานนัด นับมือแฮงขี้ร้ายครับ
ธรรมดาละ คนเฮามันก็มีขึ้นมีลงเฮ้ย เบ็ดบ่ สอด
โซ่ทอง
สอดทอง อันนั้นเอาเลย ปลดเบ็ดเลย สอดทองนะ เอามาแวดเมื่อพอนะพุ่มเด้อ โอเคนะครับ หมานอยู่ครับ พอได้กิน